มาดูบรรยากาศด้านนี้ครับทุกคน เป็นอย่างไร
ถือกล้องเลยนะ
เป็นอย่างไรบ้างวันสามรู้สึกยังไงบ้างพรุ่งนี้บรรยากาศงานแต่งเนี่ย
ปกติ
<laughs> ปกติ ปกตินะ
เราบ้านนี่ไงเรา บ้านเขียวเหรอ
อ๋ออันนี้บ้านเขียวซุ้มบ้านเขียวนะ
บ้านแดง
โอ้ทางนู้นบ้านแดงอันนี้บ้านเขียว นี่ฮะวันสามกำลังทำความสะอาด คอกช้างนะครับ นี่ครับทุกคนครับ โอ้โห แวะมาทักทายรถถังสักหน่อย เป็นอย่างไรบ้าง ทางทาง ทาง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  ทางทางจับมือหน่อยเร็ว ทางทาง ทาง ทาง ทางเอ้ยทาง ทาง ที่หลังน้องนะครับใจใหญ่ ชอบขี่หลังน้อง หลังน้อง ขี่หลังน้องอีกแล้ว น้องนะครับทุกคน ชอบขี่หลังน้องครับ โอ้โห สวัสดีครับชาดีนครับ มาดูน้องแฝดครับ ขี่หลังน้องอีกแล้วเมื่อกี้ ตอนนี้ หางชันนะครับเกิดอะไรขึ้นฮะ หางชันหูผึ่งละ ร้องไห้มาจากห้องกัญญาไม่ไหวค่ะอ๋อนะครับผมแสดงความเสียใจด้วยครับ นะครับกัญญาไปสบายแล้วไปอยู่ดาวช้างแล้วนะครับ ไปอยู่ดาวช้างแล้วกัญญา ตอนนี้ก็มีเชื้ออะไรสักอย่างนะเนาะ เขามากับอากาศช่วงหน้าหนาวเขาว่างั้น โอ้ ร้องไห้เลยครับเมื่อคืน ครับผม อ๋อเสียเมื่อคืนใช่ครับเพราะว่าเมื่อวานเห็นมีคนแชร์ FG แชร์มาเห็นเขา เข้าน้ำเกลือแล้วก็มีให้เลือดอยู่เนาะ เห็นเอา สายเอาเชือกพยุงไว้อยู่ อ้าวก็เฝ้าระวังครับที่นี่ก็ตอนนี้ก็มีมาตรการแล้วเนาะ ห้ามจับน้องนะครับตอนนี้ ก็ ตอนนี้คราวนี้ก็ป้องกันอยู่นะครับ เราทราบเมื่อเช้าตอนนี้น้ำตายังไหลอยู่เลยค่ะอ๋อครับผมก็ทราบข่าวเมื่อเช้านี้ครับ ว่าน้องเสีย อ้าว ตอนนี้ ชายใหญ่ยิงเล็กเล่นกันสนุกเลย คุณหมูกุ้งอยากช่วยนะครับครับผม ตอนนี้ข้างนอกก็กำลังเตรียมสถานที่กันอยู่นะครับ แต่ยังไงเขาเตรียมสถานที่กันเสร็จอ้าว TikTok โดนละ โอ้ TikTok โดนมือถือก็โดน พอบ้าง TikTok เนี่ย แค่ไม่ขยับ <laughs> แค่ไม่ขยับกล้องก็โดนแล้วนะ ขยับกล้องให้เขาเห็นหน่อย ไอจามก็น่ากลัวนะครับเพราะเชื้อโรคมาแปลกๆอยู่ทั่วในอากาศใช่ครับผมคุณนก ตอนนี้ก็นี่แหละฮะก็ งดสัมผัสน้องแล้วที่นี่นะฮะไม่ให้จับแล้วนะครับ เพราะว่าเฝ้าระวังเนาะ เรามาเราก็ดูอยู่ห่างๆครับช่วงนี้ จนกว่าโรคภัย ที่เป็นเชื้อไวรัสจะซาไปนะครับ อ้าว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  ชายใหญ่เป็นอะไรครับผม โอ้โหโอ้โหคึกคักแต่เช้าเลยนะฮะ นั่นนั่น คึกคักแต่เช้าเลย เป่างวงแป้นๆเลยตอนนี้ เป่างวงแป้นๆเลย ว่าจะไปกอดปวดเลยครับจนกว่านั่นแหละครับเชื้อจะชา ไวรัสจะซาไปก่อน นะครับตอนนี้งดจับงดกอดน้องแล้วนะฮะ เพราะว่ามีเชื้อระบาดไวรัสระบาดเนาะ อ้าว เป็น เป็นเป็นเป็น เป็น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  กำลังสนุกอะไรไม่รู้อะตอนเนี้ย นู่นโน่น กำลังสนุกมากเลยเห็นบอก โอ้โห ขอบคุณคุณ ANM นะครับให้ของขวัญระดับ3มาขอบคุณครับ ให้ดอกกุหลาบ3 1ดอกมานะครับขอบพระคุณครับ ตุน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 เอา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  เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว หลังจากร้องคึกคึกวิ่งแล้วตอนนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว นั่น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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห นั่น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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณคุณจอยเติม สร้อยคอมิตรภาพให้อีกแล้วนะครับขอบพระคุณมากครับผม เอ้ย นี่แน่นี่แน่โอ้โหหญิงเล็กก็ใช่ย่อยครับคึกเหมือนกันครับ คึกคักเหมือนกันตอนนี้ช้างน้อยช้าง พี่กับน้องกำลังคึกคักตอนนี้ฮะ สุดยอดเลย คึกคักมากคึกคักมาก คึกคักทั้งพี่ทั้งน้อง